สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โบประครองขวัญนะคะ กับการคิดเชิงเปรียบเทียบนะคะ วันนี้มาเรียนรู้กันค่ะว่า นักคิดเชิงเปรียบเทียบคิดยังไง เราจะเป็นนักคิดเชิงเปรียบเทียบได้นั้น ต้องรู้จักหลักคิดเชิงเปรียบเทียบนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้ สี่ วิธีคิดของนักคิดเชิงเปรียบเทียบกันค่ะ เรามาเริ่มที่หลักคิดที่หนึ่งกันเลยนะคะ หลักคิดที่หนึ่งคือใช้หลักเทียบเคียงและสังเกต เป็นการนำสิ่งของที่จะเปรียบเทียบมาวางเคียงข้างกัน เพื่อให้เห็นความเหมือนและความแตกต่างที่ชัดเจน อาจารย์จะลองให้นักศึกษาทดสอบด้วยรูปภาพที่หนึ่งนะคะ จากนั้นให้มองภาพที่คล้ายๆกันเป็นภาพที่สองค่ะ มีใครพอจะบอกได้หรือไม่ว่าภาพที่หนึ่งและภาพที่สองเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เฉลยค่ะ มีทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันนะคะ มีใครตอบถูกทั้งหมดบ้างไหมเอ่ย ทีนี้อาจารย์จะทดสอบอีกหนึ่งภาพนะคะ ให้นักศึกษาบอกว่ามีจุดที่แตกต่างกันกี่จุดระหว่างภาพที่หนึ่งและภาพที่สองค่ะ เฉลยค่ะ มีทั้งหมด สิบ จุดด้วยกันค่ะ สอง ใช้หลักแจกแจงตามเกณฑ์ เราอาจจะเปรียบเทียบเพื่อหาทางเลือกที่ดีที่สุด ดังนั้นจึงมีการกำหนดเกณฑ์ในการเปรียบเทียบเพื่อตอบสนองต่อเป้าหมาย ซึ่งเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณา เราสามารถแบ่งเกณฑ์ตามคุณสมบัติ คุณลักษณะ รูปร่าง สีสัน รูปทรง วัตถุประสงค์การใช้งานต่างๆได้ค่ะ สาม ใช้หลักยืดหยุ่น ถ้าอยากเป็นนักคิดเชิงเปรียบเทียบได้ดีนั้น ต้องเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับกรอบความเคยชินเดิมๆ ต้องพยายามเปรียบเทียบด้านอื่นๆ ที่แตกต่างจากความเคยชิน นักศึกษาลองตอบคำถามจากรูปภาพนะคะ ว่าภาพฝั่งซ้ายมือเท่ากับฝั่งขวามือได้หรือไม่ค่ะ เฉลยค่ะ ได้ทั้งสองข้อค่ะ ทั้งสองรูปภาพนะคะ เป็นการใช้สิ่งของที่มีอยู่นั้นมาเปลี่ยนรูปแบบนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่คือตรวจสอบก่อนตัดสินค่ะ อาจารย์จะทดสอบนักศึกษานะคะว่ามองเห็นวงกลมที่อยู่ด้านในข้อหนึ่งมีขนาดใหญ่กว่าวงกลมที่อยู่ด้านในข้อสองใช่หรือไม่ เฉลยค่ะ วงกลมทั้งสองมีขนาดเท่ากันค่ะ แต่ละคนตอบยังไงกันบ้างเอ่ย โดยส่วนใหญ่นะคะเราจะตอบว่าไม่เท่ากันค่ะ เหตุผลที่เราตอบอย่างนั้นก็เพราะว่าวงกลมที่ล้อมอยู่ภายนอกอ่ะทำให้เราเห็นเป็นอย่างนั้นค่ะ ในขณะที่ความเป็นจริงแล้ววงกลมทั้งสองมีขนาดเท่ากันค่ะ แต่หากเราอยากหาวิธีตรวจสอบว่าวงกลมทั้งสองเท่ากันจริงหรือไม่ เด็กๆลองคิดตามนะคะว่าเราจะมีวิธีตรวจสอบยังไงได้บ้าง บางคนอาจจะใช้สูตรคำนวณหาพื้นที่วงกลมตามสูตรเลขาคณิตนะคะ ผลที่ได้ก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่าวงกลมทั้งสองมีขนาดเท่ากันหรือไม่ หรือบางคนอาจจะนำมาวางซ้อนทับกันก็ได้นะคะว่าเวลาซ้อนทับกันแล้วภาพสนิทกันหรือไม่ ในขณะที่บางคนอาจจะเลือกวิธีตัดวงกลมที่ล้อมอยู่ข้างนอกออก จากนั้นค่อยเอารูปภาพมาเทียบเคียงหรือซ้อนทับกัน เพราะจะเห็นได้ชัดเจนว่าวงกลมทั้งสองมีขนาดเท่ากัน และนี่ก็เป็นหลักคิดพื้นฐานสำหรับนักคิดเชิงเปรียบเทียบนะคะ เจออาจารย์กับการคิดในคลิปถัดไป จะเป็นการคิดอะไรนั้น รอติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ